เจอกับทางด้านกล้าศึกอบตกัมพีต่อกันสองปอนด์นะคุณน็อต
ครับพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยเก้าครับเพชรเมืองชนนี้ต่อให้
ครับ
ก็เพชรเมืองชนพอสวนทองหรือสอท่าสารอะไรครับ
ครับ
หรือเอกบางไทร
อ่าสีหลายสีเสื้อไง
แต่คนเดียวกันซ้อมอยู่ที่เดิมนะครับซ้อมอยู่เอกบางไทร
ครับ ครับผม
จังหวัดชลบุรีนะ
ส่วนทางนี้ครับ เจ้ากล้าศึกเนี่ยมุมน้ำเงินน้ำหนักสองปอนด์
ได้เปรียบน้ำหนักแล้วก็รูปร่างด้วยครับ
ใช่ครับอบตกัมพีสโลแกนว่าไงนะคุณน็อต
ไม่ต่อยวัวล้มไม่ให้ขึ้นชก <laughs> แต่คนนี้นี่ผิดแปลกจากคนอื่น
ครับ
เขาไม่ใช่มวยหมัดครับเขาเป็นมวยฝีมือ
เออ แต่
เป็นคนเดียวในค่ายนะ
ครับ แต่สถิติก็น็อกบ่อยนะ
ก็เป็นมวยฝีมือที่เข่าแหลมไง
เออชนะน็อกทั้งวิทยาเล็กเจริญธรรมลักษณ์นะพวกนี้ ส่วนเพชรเมืองชนเนี่ยสามฟอร์มหลังแพ้รวดเลยครับ แพ้เด็ดขาดประพุงสว่างนะครับแล้วก็ มาแพ้โอเล่สิงห์นิวัฒน์แล้วก็หายไปเลย ต่อยไว้เมื่อตุลาห้าหกกับคุณน็อต
อืม
มันก็หายไปเลยนะโอ้นับที่กี่เดือนอะ
ครับ
โอ้มีสี่ห้าเดือนนะ
หลายเดือนน่ะ หลายเดือนเลย
แล้วก็ฟอร์มล่าสุดกลับมาเวทีมาตรฐานครับแพ้เบียดให้กับวันพิชิตมินยโยธินนี่ครับประธานเอกบางไทร ขึ้นตอบมงคลให้เลยครับ
จะแจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับแพ้ติดต่อกันมาหลายต่อหลายไฟครับคนนี้
ครับ
แต่วันนี้ได้เรื่องชื่อชั้นแหละครับการผ่านมวยต้องบอกว่าเพชรเมืองชนนี่เหนือกว่าเยอะ แต่วันนี้เสียเปรียบใช่ครับเสียเปรียบทั้งรูปร่างแล้วก็น้ำหนักตัว
ผ่านเบอร์ดีๆเยอะครับครับ
ดูครับสูงยาวกว่าเห็นเลยครับกล้าศึก
เพชรเมืองชน ว่าต้องดูครับฝีมือเหมือนกันนะ มวยฝีมือเหมือนกัน
อาวุธนี่ถือว่าหลากหลายทั้งคู่ครับมีทุกลูก
แต่ว่าจะประมาทประมาทหมัดอบตกัมพีไม่ได้เลยนะครับ เพราะหมัดอบตกัมพีนี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วไฟนี้พิชิตชัยก็ช่วยปั้มไปด้วยดิ
ใช่ช่วยซ้อมช่วยปั้มช่วยลงนวมด้วยครับ
ใช่ไหม ครับแล้วก็ค่อยกลับมาสิบสามเหรียญ
มีแข้งซ้ายครับ แข้งขานี่ยาว ถ้าชกวงนอกนี่ เพชรเมืองชนจะเข้าติดไม่ติดต้องมาดูเลยครับ
ครับ
โอ้โหดูครับแขนขาแกยาวเหลือเกินหมัดแยบ เพชรเมืองชนต้องชวนทะเลาะครับ ถ้าอยู่วงนอกนี่ลำบาก เอาถีบนำไปก่อนครับเพชรเมืองชน นี่เป็นการเปลี่ยนสีเสื้อไฟแรกด้วยนะ
ครับสีเสื้อพอสวนทอง
ประเดิมได้ไม่ได้ครับ
ฟอร์มล่าสุดของกล้าศึกนี่ก็ไม่ดีนะคุณน็อตแพ้คะแนนให้กับชัยมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยว วันนั้นนี่โดนชัยมงคลหัวซ้ายแต่ละเม็ดเน้นๆเลยครับ ดูกันขยับขยับอยู่ ยกแรกอะตามภาษามวยบ้านเราครับ ขอดูเชิงก่อน ผ่านไปแล้วครับยกแรก เรทเปิดเพชรเมืองชลได้เปรียบ สิบเอ็ดแปด นะครับ เอาครับผ่านยกแรกแฟนมวยยังดูทิศทางลมครับ
ยังเดินหน้าเข้าหาครับเพชรเมืองชลเสียเปรียบรูปร่างครับต้องเดิน ชกวงนอกนี่ลำบากอุ้ยมีฮุกซ้ายด้วยครับเจาะยางแล้วก็ฮุกซ้าย กล้าศึกนี่ยิ้มเลยครับแต่ดูว่ายิ้มแย่ๆ
โดนแล้วมีตกใจไงตกใจ
เพชรเมืองชลนี่ก็อาวุธหนักเหมือนกัน
ครับ
หนักทุกลูกครับออกได้หลากหลายหมัดเท้าเข่าศอก เอาถีบสกัดไว้ก่อนโอ้โห หมัดแกยาวเอ้ามีขวานี่แม่เกือบจะก้านคอเลยครับของกล้าศึก มีหนึ่งสองครับเพชรเมืองชล ถีบ ถีบสกัดครับ ถ้าถีบนี่ลำบากนะ
ครับ
เพชรเมืองชลลำบากครับโอ้โหเตะเมื่อสักครู่นี่ฟังชัดเลยเสียง
ขยับขยับเดินกดดันเลยครับเพชรเมืองชล วันนี้ตั้งใจมาแจ้งเกิดครับ โอ้โหกาศึกโดนหมัดเข้าไปครับ ไม่เพชรเมืองชลวันนี้เสริมหมัดมาครับ ต้องดูว่ายังไงครับ กาศึกนี่จะมีแลกมีสวนเลยหรือเปล่า นะครับขยับ ก็ยังเรื่อยๆนะรูปเกมคุณน็อต เอาอุ้ย <laughs> เทสหน่อยครับขอลองดูว่ายางเนี่ย ของจริงหรือของเก๊ยางเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
แต่โดนหนักๆโดนบทไปที่เดิมมากๆนี่ไม่ดีนะครับ ทางด้านกล้าศึก
โดนแล้วอย่าสะดุ้งอย่าออกอาการครับยกสามดูกันต่อ
ขยับเข้ามา ถีบนำครับเพชรเมืองชล
ครับ
ยังตั้งรับอยู่นะครับกล้าศึก นี่ครับเตะล่าง รูปร่างนี่สูงยาวกว่าครับ
ครับ
พยายามจะถีบสกัดไว้ก่อนกล้าศึก ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่อันตรายครับ ต้องบอกว่าเขี้ยวเล็บแกเยอะสำหรับเพชรเมืองชนเอาเจาะยางไปอีกทีหนึ่ง
เอาครับเน้นครับเน้นหมัดมาโดนอีกแล้วคือกล้าศึกเนี่ยโดนยางมาเยอะแล้วนะครับ
อาวุธนี่จับทางยากครับมีเตะล่างแล้วก็ขึ้นบนด้วย
สองยกนี้เพชรเมืองชลได้เปรียบถึงสามช่วงตัวครับคุณดอส
โอ้โหก็ถือว่าเยอะเลยครับ เอาเดินแข้งขวา พยายามจะล็อกครับแหมผลักออกไปก่อนเพชรเมืองชล
ครับ
ไม่อยากชวนทะเลาะวงในครับอยู่แบบนี้ดีกว่า แข้งขวายังติดบังครับ ขวาอีกทีฮุกซ้าย ล็อกแล้วครับล็อกแล้วกล้าศึกสูงยาวแบบนี้ตีเจ็บแน่นอนครับ เสียบขวากระทุ้งเข้าไปเสียบขวาอีกทีครับแหมยัดไส้
เอาครับ มาเน้นๆเลยครับอาวุธ เอากล้าศึกทำได้ครับ ถีบสกัดไว้ตั้งหลักได้หรือยัง เอ้าโดนอะไรครับ
โอ้โหฮุกซ้ายครับ ฮุกซ้ายดูช้าๆครับนี่ครับหลับไปแล้วครับตามด้วยแข้ง
โอ้โห ฮุกสั้นๆเลยครับจังหวะนี้ เพชรเมืองชลปิดเกมเร็วครับ
หมัด
เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สาม
ครับหมัดเดียวเกมจบเลยครับหลับเลยครับ
ครับ
โอ้โห ก็ถือว่าเข้าจุดโฟกัสพอดีครับเต็มปลายคาง
โอ้แบบนี้นี่ ต้องบอกว่าปิดตำราอบต.คัมภีร์เลยนะ
แล้วไหนบอกว่าลงนวมกับมวยหมัดมาเยอะครับ
ไม่แต่จังหวะพลาดครับ
โดนเต็มๆนะ
โดนเต็มครับ